โอ้โห ใบแรกก็10ดาบเลย รู้สึกเสียใจ ผิดหวัง รู้สึกผิด รู้สึกไม่ดี รู้สึกเศร้า เครียด คุณน่าจะทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันมาตั้งแต่กลางวันแล้วล่ะ หรือเพิ่งทะเลาะกันนะคะ รู้สึกเจ็บปวด รวดร้าว อกหัก ทุรนทุราย คิดมาก เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ สมองมีแต่เรื่องราวของคุณนะคะ จะไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ ปวดหัวมาก แล้วยังไงต่อ อยากง้อ อยากมอบความรักให้ อยากสารภาพรัก อยากสารภาพผิด อยากขอโอกาสนะคะ ถ้าคุณทะเลาะกันนะ แต่ก็ยังไม่กล้า ส่องก่อน ดูลาดเลาก่อน มันได้ไหมนะ เอ๊ะ ถ้าลุยมาตอนนี้จะได้ไหมนะ หรืออารมณ์ของเธอเป็นยังไง ส่องดูแป๊บหนึ่ง หรือดูสถานการณ์ก่อน แล้วยังไง แล้วก็รอ รอจังหวะ รอเวลา รอว่าง้อได้หรือยัง ทำได้ไหม ใช่จังหวะที่เหมาะสมไหม ถ้าพูดแบบนี้จะเป็นยังไงนะคะ คิดมากนะคะ คิดจริงๆ เพราะว่าไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ และก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจน ยังไม่ได้เห็นรูปร่างอะไรชัดเจนมาก ทีนี้พอเวลาจะคุยจะง้อก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้จะทำตัวแบบไหน ไม่รู้จะง้อยังไง ไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงนะคะ แต่อยากง้อนะ ควรเป็นรักทางไกล รักต่างชาติ รักต่างถิ่น รักต่างแดน รักต่างภาษา รักที่มีความแตกต่างกันนะคะ หรือว่าเขาเองอยู่ไกลจากคุณ ก็อยากจะเดินทางมาหา เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แม้จะเจ็บปวด หรือว่าเขาจะทำอะไรไม่ดีกับคุณเนี่ย เขาก็ยังอยากไปต่อ เขารู้สึกผิด ถ้าเขาเป็นฝ่ายที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณนะ หรือถ้าคุณเป็นคนฝ่ายทำให้เขาเสียใจ เขาก็ยังมีความหวังว่ายังอยากไปต่ออยู่ดีนะคะ เขารักคุณไหม ยิ่งกว่ารักอีกอะ คุณคือความสุขของเขา คุณคือโลกทั้งใบของเขา หรือโลกอีกใบของเขา หรือคนที่ทำให้เขาเนี่ยเปิดใจ เปิดกว้าง เขาแอบชอบคุณ แอบรักคุณ แอบสนใจคุณ หรือถ้าเขาเคยรักคุณ แล้วคุณเคยคบกัน แล้วมีปัญหาเลิกลากันไป เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ เขายังคงมั่นคงกับคุณ ความรู้สึกเขาไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะ คุณยังคือคนที่ดีที่สุด และคือคนที่เขารักมากที่สุด เขาอยากคืนดี อยากขอโอกาส อยากเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น เขาไม่สนใจใครเลยนะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณง้อยากมาก จะทำยังไงให้คุณแบบยอมคืนดี จะทำยังไงให้คุณแบบยอมเห็นใจ จะทำยังไงให้คุณยอมให้อภัย เพราะคุณดูเป็นคนที่ตึง ตึงมากๆนะคะ ตึงสุดๆ